สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีรีวิวรถ Nissan Almera นะครับผมตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว วี แอล นะครับผม ตัวท็อปมีปุ่มสตาร์ทนะครับผม แอร์จอ
โล่ก่อน
เฮีย
อ่า
ตัวนี้จะมีติดวิทยุ Android มาให้ด้วยนะครับผม
ชีวิต บาเยิร์นมิวนิก
รถมือเดียวมือแรกเลยนะครับ
ชนะแต่ก็ยังกลับมาคำว่าแบบบาเยิร์นมิวนิกก็คือบาเยิร์นมิวนิก
ปุ่มสตาร์ทแล้วก็ พวงมาลัยจะมี multifunction ตรงนี้นะครับ
เออยังคำนี้ก็ยังคือบาเยิร์นนะครับก็ยังเก่งเหมือนเดิม
คือมาตรฐานมัน
วิ่งประมาณแสนห้านะครับผม
มันก็อารมณ์เหมือน เหมือนคุณเจอพวกนี้
รถ
เพราะ
น็อตไม่ขยับนะครับผม
ปีนี้อาจจะดูไม่ดีไม่ดีก็ได้เท่าไหร่นะ
คันนี้
เอามาตลอดอย่างน้อยสี่ทีมต้องมี
เดิมๆเลยครับผม
บาเยิร์นนี่คือแบบว่าผ่านอะไรดีๆมามาได้ในสมัยพอดี
อืม
เออเนี่ยก็เลยเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็ทูเคิลนี่อย่างที่พี่บอกไปเนี่ยไม่ธรรมดา
Nissan Almera นี่รถจะภายในจะกว้างมากนะครับผม ตอนหลังนี่นั่งสบายมากเลย
ก็ดู
เหมือนรถเก๋งใหญ่เลยนะครับ
ได้แชมป์มากับเชลซี
เออ จะเป็นคนที่ชอบเล่นกับเกมแบบเนี้ย
เออ
ไอ้ไอ้ระยะยาวๆไม่ดีใช่ไหมเพราะบางทีมันมันคิดไม่ออกจะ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 อัดคู่ต่อสู้ยังไงเขาเสีย
ตัวนี้จะมี มีให้กล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับ ครบพร้อมเลยครับผม
เออแต่พอบอลถ้วยมันเจอกันสักแค่สองเกมเอง
เนี่ยแล้วเปเชเขาเคยพาเปเชเข้ารอบรองมาแล้วแล้วครั้งนี้ก็เนี่ยพาบาเยิร์นมิวนิก
ตัวท็อปนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ
ไป
ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งตรงกลางนะครับ ไม่มีขยับเลยครับผม ตัวนี้ใส่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยครับคันนี้ นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม อันหน้าเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับผม เพจเดิมพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ ไม่มีขยับแน่นอนครับ รถมือแรกนะครับสวยเลยครับ ได้ล้อแม็กได้ยางใหม่นะครับผมคันนี้ ใช้กันได้ยาวๆเลยครับ ประหยัดดีครับคันนี้ มีกล้องหน้ากล้องหลังเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นปีสิบสี่เดือนธันวานะครับผม ตัวนี้ไฟหน้าจะ หยักแล้วนะครับ จะเป็นไฟหยักแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลายปีสิบสี่ สิบห้าขึ้นไปนะครับ จนถึงปีสิบเก้านะครับ ยังเป็นโฉมเดียวกันอยู่นะครับ เบาะผ้านะครับ ไม่ร้อนนะครับ ภายในสะอาด
สดมันโหดอ่ะ
เฮียนะโคตรบอลเจอกันจริงโคตรบอลเจอกันของจริงเลยเมื่อวานเลย
ครบคันเลยครับ
ถ้าไม่ใช่พวกนี้นะไอทีมอื่นไหวแล้ว
น็อตไม่มีขยับนะครับ
ดีทีสามสี่
ประตูทุกบานเดิมหมด
คิดในใจ เอาจริงได้ยังไงวะเนี่ยแต่ละเออใช่ป่ะ
ไม่มีขยับแน่นอนนะครับ ภายในกว้างมากนะครับ
ใช่ เด็กก็โอเคนะ
ตัวนี้ยางโคตรเยียร์ด้วยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานนี้
ในตรงนี้ว่า อ่า ชวาเมนี่ที่เล่นแบบ
ปีสองพันยี่สิบสามนะครับ
เล่นไม่ได้ก็ต้อง มีสักตำแหน่งเขาก็เลยแบบไม่ถูกเท่าไหร่
มันไม่ถูก
ปุ่มสตาร์ท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์จอ ฝากระโปรงท้ายเดิม หน้าเดิม น็อตไม่ขยับนะครับ ภายในกว้างมากครับ รางน้ำเดิมนะครับผม ซีลสีเดิมๆเขาเลยนะครับ ครับไม่มีชนแน่นอนนะครับ ยางอะไหล่มีนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ มือเดียวมือแรกนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับคันนี้ ปีหนึ่งสี่นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับผม ผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ